สวัสดี สวัสดี หนูชื่อ Amanda ทุกคนพร้อมที่จะวาดรูปฉันไหม อีเออโอ นี่พวกนายเป็นอะไรกันหรอ ฮะ
เบนดี้ท้องเสีย
อ๋ออ๋อเบนดี้ เบนดี้เป็นอะไรเนี่ยฮะ เบนดี้ เบนดี้ท้องเสียเหรอเนี่ย โอ้โห เบนดี้ตดขนาดนี้ เข้าห้องน้ำเถอะเบนดี้ <laughs> โอ้ นี่เจ้าหวี Amanda เขาเรียกแล้วเนี่ย
อะไร
เห็นว่า นี่พวกนาย พวกนายจะไม่วาดรูปฉันเหรอ เห็นไหม
ไม่ไม่อยากวาดบอกไว้ก่อนเลยดูเป็นพี่อ้วกดิดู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 
อ๋อ อ๋อโอ้โอ้ เบนดี้เบนดี้อ้วกแล้ว นี่ Amanda เหม็นนะ มาอ้วกตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย Amanda ไม่ชอบเลย เออ นี่เจ้าหมีเราต้องแข่งกันนะทำ challenge น่ะ เบนดี้
ไม่แข่ง
อย่าไปมองอ้วกตัวเองอย่างนั้นสิ <laughs>
อี
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำ challenge วาดรูป Amanda แข่งกันนะ ถ้าเกิดใครแพ้ก็โดนบทลงโทษ โอเคสาม สอง หนึ่งเริ่มเลย
อ้าวาดแบนดานี่ไง
เอ้ย วาดวาดวาดเจอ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  Amanda จะมีแบบว่าซาลาเปาสองลูกนะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ นี่ของเบนดี้มาแล้วซาลาเปาสองลูกข้างบนนะครับ เป็นทรงผมนะครับ ตอนนี้เจ้าหมีวาดรูปตัวอยู่ปุ๊บโอ้ยอ๋อ ไม่ใช่ตัวเป็นหน้าแล้วก็ยิ้มนะครับ
ใช่
อ่าแล้วก็เสื้อสีเหลืองกางเกงสีฟ้านะครับ รองเท้าสีขาว โอเค ฉันจะให้เวลานะคะ หมดเวลา อ่ะ มาดูกันนะครับว่าใครหน้าเหมือน Amanda มากกว่ากันอ่ะมาดูของเจ้าหมีก่อน เออ
ทำไมมีปัญหาอะไรฮะ
เออนี่เหมือนแล้วเหรอ
มาแล้ว
อ่ะไหนดูดิ โอ้ แล้วจมูกไปไหนอะจมูก Amanda หายอะเจ้าหมี สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม MU Origin ภาค สาม นะครับ เป็นผลงานซีรีส์ของ MU พร้อม gameplay สุดคลาสสิกที่จะนำความทรงจำของเรากลับคืนมา แต่ว่านะครับตอนนี้ MU Origin ภาค สาม เขามีแบบเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะครับ เป็นการเปิดโลกผจญภัยแบบใหม่เลย ที่มีกราฟิกพิเศษนะครับ Unreal Engine สี่ ทำให้เราสัมผัสการผจญภัยแบบสมจริงเลยนะครับ ถ้าเอาแบบภาษาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนกราฟิกให้สวยงามมากขึ้นนะครับ เปลี่ยนจาก สอง มิติเป็น สาม มิติอีกด้วย ในรูปแบบระดับภาพยนตร์ สามร้อยหกสิบ องศา และจะบอกว่าในแผนที่ดินแดนเวทมนต์นะครับ มีขนาด ห้าสิบห้า ล้านตารางเมตรเลย ก็คือแผนที่กว้างมากๆนะครับ เพิ่มอิสระให้เราแล้วก็โลกเวทมนต์อย่างขีดสุดเลย ทำให้เหล่านักรบเนี่ยสามารถสำรวจนะครับ โลกแห่งจินตนาการตั้งแต่ใต้ทะเล จนไปถึงอาณาจักรบนท้องฟ้าเลยทีเดียว สำรวจได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลยอ่ะลองมาแนะนำส่วนของอาชีพกันบ้างดีกว่านะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะเล่นอาชีพอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ในเกม MU Origin สาม เนี่ยก็จะมีอาชีพทักษะที่เป็นเวทมนต์นะครับ ก็เป็นมังกรดำนะครับ Black Dragon เป็นเจ้าแห่งธาตุของโลกเลยกักเก็บพลังงานนะครับที่สามารถทำลายล้างโลกได้ทีเดียว และทำให้เกิดความเสียหายสูงสุดนะครับ โอ้โห ใครที่ชอบแบบว่า damage เยอะๆนะครับ หนักๆนี่ก็ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนนักดาบก็มีนะครับ Fighter Spinning Slash นะครับ อันนี้เขาเป็นราชาการต่อสู้ระยะประชิดเลยนะครับอ่ะก็แง่ละสิก็ใช้ดาบนี่นาโจมตีและป้องกันได้ดีทีเดียว ต่อมานะครับใครที่ชอบระยะไกลเนี่ยนักธนูเลยนะครับ ลูกศรจู่โจมนะครับ Arrow Assault อันนี้เขาจะเป็นเอลนะครับรวบรวมพลังวิญญาณ ใครที่ชอบเล่นสาย support นะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ เพราะเขาจะเป็นอาชีพที่สนับสนุนให้กับทีมทีเดียว นอกจาก Unreal Engine โฟร์ นะครับมอบประสบการณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมที่ยอดเยี่ยมแล้วเนี่ย อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ นั่นก็คือปีกนะครับ ปีกโบยบิน โอ้โห สะเทินน้ำสะเทินบกกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนบกใต้น้ำหรือว่าจะโบยบินไปท้องฟ้านะครับ ชมวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับ แบบว่าบินข้าม map กันเลยทีเดียว <laughs> เพื่อนๆไปลองบินดูนะครับ ตื่นเต้นมากๆนะครับอันนี้ และจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปสู้ระดับโลกได้นะครับ หรือว่าจะไปกับทีมกับเพื่อนๆนะครับผจญภัยไปต่อสู้กับบอสนั่นเอง ไปร่วมกันทำภารกิจแบบทีมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นฉากเอฟเฟกต์อลังการมากๆนะครับอาเจิบอาเจิบนี่เราตีให้ดู มาเจอกันหน่อยเจ้ามังกรไฟ เราสามารถหลบ skill ได้นะครับ นี่ปุ๊บและอย่าลืมรับของรางวัลจาก Tons of Reward ด้วยนะ อาจจะบอกว่าอุปกรณ์ที่เราหามาได้เนี่ยสามารถไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้นะทุกคนอาพูดมาถึงตอนนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดเกมกันนะ MU Origin ภาค สาม นะครับ มาพร้อมกับการเปลี่ยนโฉมกราฟิก สาม มิติ กับเอฟเฟกต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจในภาพยนตร์นะครับ ดาวน์โหลด MU Origin สาม แล้วมาผจญภัยด้วยกันนะครับ
นี่ไงเติมให้นี่ไงจมูก
อ่ะ โอ้โห โอ้โหหน้าไม่เหมือนเลย ส่วนฝั่งนี้นี่มัน การ์ตูนแรดหรือเปล่าเนี่ยการ์ตูนหนู <laughs> โอ้ฉันให้เบนดี้ชนะละกันตาด
ได้ยังไงอ่ะได้ยังไงได้ยังไงฉันอุตส่าห์ตั้งใจวาดเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
ี
Amanda บอกไว้ก่อนเลย
ฉันว่านะไม่เหมือนสักคนเลยอ่ะต่อตอปิโด นี่ต่อตอปิโดเจ้าหมีวาดรูปไม่เหมือน Amanda เลยอ่ะ ตัวต่อมาเราจะวาด Amanda แบบว่าร่างปีศาจนะครับโอ้โหน่ากลัวสุดๆไปเลยนะครับดูข้างบนนะครับเป็นขนแกะแล้วก็มีแบบว่าทรงผม Amanda หลงเหลืออยู่นี่เออเดี๋ยวนี่พวกแก
อะไร
ไม่กลัวมันกินหรอเขมือบอ่ะนี่
ฉันว่าแกน่ากลัวกว่ามันอีก
นี่ฉันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นสักหน่อยนี่ตัวสัตว์ประหลาดนี้เนี่ยมันกินแกะเป็นอาหารนะเห็นมาน่ากลัวสุดๆไปเลยงั้นพวกแกต้องวาดนะก่อนที่แบบว่าจะโดนเขมือบแล้วอีกอย่างเนี่ยเราวาดในที่มืดด้วยเห็นมาดู
Oh my God.
เอาหันหลังไม่ดีสว่างจะตาย
อ่ะแล้วมันข้างนอก <laughs> ฉันหมายถึงข้างในไงนี่เบนดี้เบนดี้มองเห็นมามันมืดมากเลยนะเอ้าเบนดี้ก็เห็น
เบนดี้บอกเบนดี้ไม่มีลูกตามองไม่เห็น
<laughs> นี่ไงก็ยังเห็นยิ้มแฉ่งอยู่นี่ไงโอเคเดี๋ยวเรามาวาดในที่มืดกันนะครับดูซิว่าอุปสรรคนี้จะทำให้เจ้าหมีกับเบนดี้วาดกันได้หรือเปล่าสามสองหนึ่งวาดกันเลยครับดี
เหนียว
เจอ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 เอาวาแล้วนะครับตอนนี้
ปุ๊บปุ๊บ
สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยคล้ายๆเหมือน Stranger Things เลยอ่ะตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยคล้ายๆพวก Upside Down อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหแล้วก็มีเขี้ยวที่แหลมคมมากๆดูพร้อมจะเขมือบคนได้ทุกเมื่อแต่ว่ากินหมีก็ได้นะ Amanda บอกเปลี่ยนจากแกะเป็นหมี
กินเถอะบอกไว้ก่อนเลยท้องร่วงแน่
โอ้โหท้องโลกเลยนะครับงั้นกินเบนดี้แทนก็ได้เออเดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย
กินไปเลยเป็นดี้อ่ะ
อย่าบอกนะว่าอันนี้เป็นหมีให้วาดตัวนี้นะ Amanda ร่างปีศาจไม่ใช่วาดหมี นี่มันหมีปีศาจนี่นาดูสิแต่ว่าการวาดในที่มืดเนี่ยยากสุดๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับถ้าเกิดผมปิดไฟนะดูนะปึ๋งเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหมี แกลองปิดไฟดูสิ
อะไร ว้าว
มัน มันเรืองแสง
มันเรื่องแสง
มันเรืองแสง
มันเรื่องแสงได้ด้วย
ว้าวสวยงามอ่ะเดี๋ยวฉันจะนับถอยหลังนะสามสองหนึ่งวางสีได้ทุกคน
อ่าเสร็จแล้ว
โหสวยเหมือนกันนะเนี่ยแบบว่าเรืองแสงได้เลยเนี่ยเจ้าหวี
ว้าว
อ่าอ่าถ้าเปิดไฟฉายดูนะปึ๋งอ่าเปิดไฟฉายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าปิดไฟปึ้งอ่ะ
นี่อะไรเนี่ยหมูอวกาศยังไงเบนดี้อ่ะมีสามตาด้วยเนี่ยนี่มันเป็นตัวอะไรเนี่ยเอเลี่ยนเหรอฮะฮะบอกมาดิ
ไหนเจ้าหมีหันหน้ามาสิเหมือนกันเด๊ะเลย โอ้โอ้ไม่
นี่ไงเหมือนปะล่ะนี่ไง
ไม่ อย่ายิงฉันอย่ายิงอย่ายิงฉัน
นี่ไง
no ช่วยหน่อย Amanda ช่วยหน่อย Amanda Amanda ช่วยฉันหน่อยโอ้
ถ้าตาเมื่อกี้ใครชนะ
Amanda ไม่พอใจทั้งคู่เลย โอเคมี challenge ใหม่นะครับถ้าเกิดใครวาดรูปเสร็จก่อนเนี่ยจะได้รถคันนี้หนีไปนะครับแล้วก็ตัวชีฟเนี่ยก็จะตีคนสุดท้ายที่เออวาดช้าสุดอ่ะเจ้าหมีโอเคไหมนะ
ไม่เอา
เบนดี้โอเคไหม โอเคนะครับดูกันว่าใครวาดช้าสุดนะครับใครวาดเร็วสุดก็เอารถคันนี้ไปเลยสามสอง
อะ กระป๋องสีฉันน่ะ
หนึ่งไป
กระป๋องสีฉันไปไหน
นี่ไง
ฮะฮะ
อยู่ที่ตัวแกแล้วนี่ไงวาดเลยเจ้าหมี
อะไรนะฮ่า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 นี่ไงว่าแก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนั่นแหละปึ๊บเอาแล้วเอาแล้วใครช้าสุดใครช้าสุดปึ๊บปุ๊บ
นี่ไง นี่ไง
นี่ครับตัวชีฟนี่มีถุงมือด้วยนะครับแล้วก็มีขนแกะนะครับส่วนเบนดี้วาดหัวก่อนนะครับตอนนี้โหลุ้นสุดๆไปเลยว่าใครจะวาดเสร็จก่อนกันนะครับดูเหมือนว่าเจ้าหมีจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าน่าจะถนัดเจ้าแกะตัวนี้นะครับว้าวโอ้โหนี่เจ้าหมีแกไปสับฟรีเวอร์บ่อยใช่ไหมเนี่ยอ่า
นี่ไงนี่ไง แล้วบอกว่าฉันโหด
โอ้โหฉันโหดอ่าโอเคโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเบนดี้ยังวาดไม่เสร็จนะครับอันตรายสุดๆไปเลยไม่งั้นโดนเจ้าแกะตัวนี้เขมือบแน่ๆมาแล้วครับโอ้ยเจ้าหมีเสร็จแล้วว้าว
อี
เจ้าหมีเอารถไปเลย
เสร็จแล้ว
เร็ว
ไอ้ยี่ยี่ยี่ไปแล้วบึนบึนบึน
หนีไปแล้วเจ้าหมี วูบไปแล้วนะครับเจ้าหมี ว้ายว้ายเออนั่นไง
ยี่ยี่ ยี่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 ยาตาตามิโดดูชันเดยี่ยี่ยี่
ไปไหนแล้วอ่ะ
อ่า นี่ขับรถของเล่นอาขึ้นเขาขึ้นไม่ได้ เนี่ย ว้า
ขึ้นได้ไหมเจ้าหมี
ปล่อย ปล่อยอย่างนี้ ปล่อย
อ่ะ
ปล่อยปล่อยไงฮะหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอนี่ไงขับชนเลย นี่นี่นี่เจ้าไง ฮะว้า
แน่เจ้าหมี ว้าว อ้าวเบนดี้เจ้าหมีไปไหนแล้วเนี่ยฮะเบนดี้อะเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
อ่ะอ่ะนี่
โอ้โอ้โห
นี่อ่ะ
โอ้โห
อะไร
นี่
อะไรนี่ไง
รถของฉันเปียกหมดเลยรถสุดที่รักของฉันไม่นะ
โอเคคนเดียวเลยเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนเลยนี่ทุกคนตอบมาเลยเนี่ยใครเป็นคนรังแกหมี
เง นี่ไม่ใช่ฉันนะแกตกรถขึ้นไปเองอ่ะไม่ใช่ขึ้นสิ
แกต่างหากที่รังแกฉันเป็นเพราะแกคนเดียวเอารถฉันคว่ำเลยเนี่ยดูดีตกน้ำเลย
ไม่ ไม่ไม่
นี่ทุกคนทุกคนใครจะเป็นข้างหมีข้างพี่ต่อคอมเมนต์กันมาเลยมามามาบอกเลยใครพวกใครบอกมาเลยอ่ะบอกมาอย่างนี้เลยอ่ะฉันแบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วไม่รู้ว่าให้น้องเขาคอมเมนต์กันเลย
อ่ะเออเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมี นี่ อ่ะแกแกแกนั่งก่อนแกนั่งก่อนแล้วใจเย็นๆนะ
โอ้
เออ
บอกไปเลยว่ารักพี่ต่อรักหมีมากกว่าบอกเลยอ่ะแต่ทุกคนคอมเมนต์กันมาเลยเร็วๆเลยเร็วเร็วเร็ว
สรุปรักเบนดี้มากกว่า
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้บอกไว้ก่อนเลยใครบอกรักเป็นดีฮะฮะเฮ้ย
นี่ นี่เจ้าหมี
อะไร
ฉันมีคำถามมีคนถามเจ้าหมีเยอะมากเออ
ทำไม ฉันถามเลย ถามว่า
แต่เลือกมาได้ไม่กี่อย่างอ่ะน้องแพทเขาถามว่าหนึ่งวันเนี่ยเจ้าหมีทำอะไรบ้างครับเง
หนึ่งวันเหรอแล้วก็ตื่นนอน
ใช่ อ่ะฮะ
แค่ขี้ตาแค่ขี้ฟันแปรงฟันอาบน้ำ
อ่ะฮะ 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 อ่ะฮะ
One eternity later.
แล้วก็กินข้าว
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเจ้าหมี
แล้วก็กิน เค เอฟซี เอออีกนิดนึงเข้าห้องน้ำปวดท้องเสียแล้วก็อะไร
เด้ ยาวไปแล้ว
ทำงานบ้านก็ตอบจริงตอบจริงจังเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยตอบจริงจังเลย
คำ คำถามต่อไปดีกว่าท่านผู้ชม
อ่าแล้วก็เล่นเกม ยังไม่จบเลยยังไม่ได้ถึงยังไม่ตอนเย็นเลยตอนเย็นตอนเย็นก็สั่งกับข้าวแล้วก็ก่อนนอนกินไอติมก่อนไอติมไอติมอีกสองแท่ง
อ๋อ ไว้พอแล้วเยอะไปแล้วต่อไปถามว่าเอ้ยคำถามนี้ต้องยาวๆหน่อยทำไมพี่ต่อหล่อขึ้นน่ะเอิม เออ
ไม่รอได้ไงอ่ะหมดไปเป็นแสนแล้วนี่
เจ้าหมีหยุดเลยเออพอดี พี่เหรอพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือ
คุณบูนเมนดี้เดี๋ยวจะรีบขึ้นมา
พี่พี่นี่จะไม่ฟังฉันก่อนเหรอฮะเขาถามฉันน่ะ
ไม่ได้
คือพี่เหรอพี่ก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็อารมณ์ดีก็เลยจิตแจ่มใสหน้าตาก็เลย
อารมณ์ดีจริงเหรอ
ดีขึ้น เด้
อันนี้อันนี้คำถามอะไรเดี๋ยวเฟกปะเนี่ย
เฟกอะไรเขาถามจริงๆเนี่ยชื่อมาร์กเนี่ยเขาถามว่าทำไมพี่ต่อหล่อขึ้นไงอ่ะโอเคเข้าคำถามต่อไปดีกว่าเจ้าหมีมีแฟนหรือยัง
ไม่หล่อได้ไงอะแสงเต็มหน้าสักขนาดนั้นอะไรนะ
วาย อ่ะคำถามต่อมาละกันชื่อน้องการ์ตูนนะครับถามว่า เจ้าหมีมีแฟนหรือยังครับ
โอ้หมีอ๋อหมีมีแฟนยี่สิบล้านคนเลยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห
บอกไว้ก่อนเลยมีแฟนอยู่ดาวเนปจูนด้วยบอกไว้ก่อนเลยอยู่ดาวพลูโต
ก็คือ แฟนคลับนั่นไง
อ
เยี้โอเคอ๋อเดี๋ยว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 มีคำถามอีกอันหนึ่งทุกคน
คำถามอะไรฮะ
นี่น้องพรพันธ์นะครับบุญมีถามว่าหมีกินไก่ เค เอฟ ซี วันละกี่กล่อง
อย่าเรียกเป็นกล่องเลยดีกว่าเรียกเป็นถังเลยเรียกเป็นแกลลอนเลยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้
เค เอฟ ซี อ่ะ
เอาล่ะทั้งคู่แกต้องโดนบทลงโทษเพราะว่าเสมอกันฮ่าฮ่า โดนแน่ฉันจะดีดพวกแกไปดูนะสามสองปึ๊บ ไปแล้วดีดไปแล้วจึ๋ม
Oh my God.
ฉลามขึ้นบก